รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโครงการออมสินสร้างงานสร้างอาชีพ กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะเป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าประเทศไทยค่ะ เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะที่มีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ วันนี้ค่ะจะพามาพบกับอาชีพหนึ่งค่ะ เป็นอาชีพที่ส่งคนไปดูแลผู้สูงอายุค่ะ ที่นี่เลยนะคะ ซึ่งมีคุณหมอตั้มเนี่ยเป็นผู้ดูแลอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับคุณหมอตั้มข้างในค่ะ ไปรู้เรื่องราวของรายละเอียดต่างๆกันค่ะ ไปพบกันค่ะ
ใจนะครับใจต้องรักในการดูแลเนาะเรามีหัวใจที่อยากจะดูแลผู้สูงอายุผมว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยผู้สูงอายุเนี่ยแต่ละคนเติบโตมาใน background ที่ต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของผู้สูงอายุเนี่ยต่างกันนะครับแล้วเราก็อย่าลืมว่าการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยไม่ใช่แค่ร่างกายเท่านั้นเนาะจริงๆแล้วมีมุมของจิตใจด้วยเนาะจิตใจผู้สูงอายุเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับผมบ้านคือที่พักฟื้นที่ดีที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นเราอยากทำให้ทุกคนเนี่ยได้อยู่บ้านเนาะหรือว่าถ้าอยู่ในสถานที่อื่นๆเนี่ยก็ให้รู้สึกเหมือนบ้านที่สุดเลยเพราะเราเชื่อว่าบ้านคือที่พักฟื้นที่ดีที่สุดครับ Health at Home เนี่ยเป็นบริการดูแลผู้สูงอายุแบบครบวงจรนะครับก็มีทั้งดูแลที่บ้านด้วยแล้วก็มีสถานที่ของเราด้วยเป็น Nursing Home ที่ชื่อว่า Health at Home Care Center ครับผม
สวัสดีค่ะคุณหมอตั้มค่ะวันนี้รบกวนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
อยากให้คุณหมอตั้มแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ได้เลยครับก็ผมหมอตั้มนะครับนายแพทย์คณพลภูมิรัตนประพินนะครับก็ผมเองจบอายุรกรรมมาครับแล้วก็ไปเรียนต่อด้านผู้สูงอายุแล้วก็เมื่อ5ปีก่อนก็ออกมาทำบริษัทที่ชื่อ
ค่ะ
Health at Home นะเป็นบริการดูแลผู้สูงอายุแบบครบวงจร
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับคุณหมอลงรายละเอียดลึกกว่านี้หน่อยแล้วกันนะคะ
ยินดีเลยครับคุณจอย
จุดเริ่มต้นของที่นี่ค่ะที่ Health at Home ค่ะ คิดยังไงถึงว่าเราถึงอยากจะทำที่แห่งนี้ขึ้นมา
ก็ตอนที่เริ่ม Health at Home เนี่ยตอนแรกก็ทำงานตอนแรกผมทำงานที่โรงพยาบาลกรุงเทพครับก็เป็นหมออายุรกรรมแล้วก็ทำงานด้านผู้สูงอายุ
ค่ะ
แล้วเราก็เจอผู้สูงอายุหลายๆคนที่เหมือนกับว่าพอรักษาที่โรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะจะกลับบ้านเนี่ย
อือฮึ
จะทำยังไงดีจะกลับไปอยู่ที่ไหนจะหาใครดูแลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือไม่มีคนดูแล
ใช่จะไม่มีคนดูแลหรืออาจจะไม่พร้อม
เวลาตอนแรกเป็นแค่คนไข้เหมือนปรึกษาเราเฉยๆอืมค่ะ
ใช่ ใช่เหมือนกับพอคนไข้ที่โรงพยาบาลก็รักษาหมดแล้วให้ยาครบแล้วอะไรหมดแล้วแต่มันก็ยังไม่ได้ถึงกับกลับไปเป็นปกติมันก็มีการดูแลอยู่ใช่ไหมครับแล้วเราก็เห็นว่าคนไข้กลุ่มนี้ก็เยอะผู้สูงอายุส่วนใหญ่ก็มีปัญหานี้ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมใช่ ค่ะ
เราก็เลยมองเห็นว่าจริงๆแล้วนอกจากการรักษาในโรงพยาบาลที่มันมีอยู่เนี่ยหลังจากออกจากโรงพยาบาลเนี่ยตรงเนี้ยมันยังเป็นแกลบที่มันขาดอยู่
อืม
แล้วเรารู้สึกมันน่าจะต้องมีบริการอะไรบางอย่างมาเติมเต็มนะเรารู้สึกว่ามันน่าจะทำอะไรบางอย่างซึ่งประจวบกับตอนที่เราไปเรียนต่อที่อเมริกา
อา ค่ะ ค่ะ
เราก็เห็นว่ามันมีบริการกลุ่มที่เรียกว่า Home Health Care หรือ Home Care คือบริการที่มันเป็นบริการทางการแพทย์นี่แหละแต่มันทำอยู่ที่บ้าน
ค่ะ ค่ะ
เนาะเราก็รู้สึกว่าสิ่งนี้ในเมืองไทยมันยังขาดอยู่ตรงนี้มันน่าจะเป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยสร้างบริการให้มันครบวงจรมากขึ้น ตอนนั้นก็เลยขอออกจากงานประจำจากการเป็นคุณหมอบอกงั้นเรามาขอทำบริษัทละกันก็ชวนเพื่อนกันอีก2คนนะครับมา
ค่ะ ค่ะเป็นคุณหมอด้วยเหมือนกันไหมคะ
มีคุณหมอท่านหนึ่งแต่คุณหมอท่านนั้นเป็นเขียนโปรแกรมเมอร์ทำเว็บไซต์ทำระบบอะไรได้ทำแอปอะไรได้เงี้ยครับแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็จบวิศวะดูแลด้านไฟแนนซ์ออกมาทำบริษัท
อ้าวค่ะ โอ้โฮค่ะนะคะ ครบเลยนะคะ
Health at Home ด้วยกันครับผมนั่นคือจุดเริ่มต้น
ครบจริงๆค่ะ อา ตอนนั้นเป็นยังไงคะในช่วงแรกที่เปิด
ช่วงแรกๆเนี่ยก็จะเริ่มจากว่าเราเริ่มตั้งแต่แบบลองไปหาผู้ดูแลไปหาพี่ๆผู้ดูแลที่อยู่ทำงานอยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ในตลาดนี้นะเราก็ไปคุยกับเขาหาความรู้ว่าเขาขาดอะไรอะไรเงี้ยครับแล้วก็ต้องทำระบบนะแล้วก็มีระบบ
ค่ะ
IT มาทำยังไงถึงจะโอ้ดูแลคนไข้ที่บ้านสัก
ค่ะ
2-3 คนก็ไม่เป็นไรจะแค่ใช้โทรศัพท์ใช้ไลน์คุยกันก็ได้
ใช้โทรศัพท์ไปอืมค่ะๆ
แต่พอมีเป็นร้อยเนี่ยเนาะโอ้โหเรื่องการจัดเวรคนขาดจะแทนยังไงเราก็ต้องเริ่มมีระบบแล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงว่านอกจากระบบการให้บริการเนี่ยระบบการอบรมก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าส่วนสำคัญที่สุดของการดูแลที่บ้านก็คือคุณภาพในการบริการใช่ไหมเราก็ต้องจะคัดผู้ดูแลยังไงล่ะทักษะล่ะจะสอนอะไรบ้างมันก็ต้องมี
อืม ใช่ คัดบุคลากร
standard ที่เหมือนกันใช่ไหมครับพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราค่อยๆพัฒนาขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับ Health at Home แล้วนะคะก็เรียกว่าตอนนี้ก็เปิดมาระยะเวลาก็ตอนนี้เป็นปีที่
ปีที่5 เข้าสู่ปีที่6แล้ว
5 อืมค่ะซึ่ง
ครับผม
Health at Home นอกจากที่จะแบบส่งผู้ดูแลไปดูแลที่บ้านแล้วนะคะก็ยังมีอีกแบบหนึ่งด้วยที่
เป็นศูนย์
เรียกว่าเป็นศูนย์
ใช่ครับก็จริงๆก็คือเรามีแบบ
ค่ะ
at home care เนาะก็คือแบบดูแลที่บ้าน
ค่ะ
แล้วก็เราก็พบว่ามีผู้สูงอายุบางคนเนาะจริงๆแล้วบ้านเป็นที่ที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าทุกคนก็ถ้าเลือกได้ก็คงอยากอยู่บ้าน
อืมค่ะ
เราก็พยายามออกแบบให้มันเหมือนบ้านที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการดูแลนะแล้วก็จะใช้
อ๋อ
standard ในการ care เนี่ยเหมือนกันก็เลยเป็นอีกหนึ่งบริการของเรานะครับผม
ค่ะ อยากให้คุณหมอเล่าถึงแอปพลิเคชันของ Health at Home หน่อยค่ะว่าเขาช่วยอะไรบ้างในส่วนไหนบ้างค่ะ
ครับ ครับคือแอปพลิเคชันจริงๆแล้วจะมีอยู่2ส่วนหลักๆจะมีส่วนแรกที่เป็นส่วนที่ผู้ดูแลใช้
ค่ะ
นะครับตัวผู้ดูแลเนี่ยเขาก็จะไว้สำหรับการดูงานรับข้อมูลว่าเคสเนี้ยเป็นโรคอะไรโรคประจำตัวเป็นอะไรอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับแล้วก็ไปเก็บข้อมูลด้วยว่าเขาทำงานไปเท่าไหร่ได้รับเรตติ้งยังไงบ้างอันนี้เป็นแอปสำหรับผู้ดูแลเองนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เป็นแอปที่เวลาที่เขาไปทำงานแล้วก็จะเป็นส่วนที่เก็บข้อมูลคนไข้นะก็จะลงข้อมูลก็จะมีข้อมูลที่อย่างเช่นข้อมูลที่วัดได้เช่นพวกความดันชีพจรหรือถ้ามีค่าน้ำตาลพวกนี้ครับหรือว่าถ้ามีเรื่องของแผลต่างๆนะก็มีการถ่ายรูปบันทึกไว้
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีการบันทึกกิจวัตรประจำวันไว้เนาะข้อมูลพวกนี้ก็เพื่อที่จะให้คุณหมอเนี่ยที่นี่ดูได้
ค่ะ
เนาะแล้วเราก็สรุปนะครับให้ที่บ้านได้ถ้าที่บ้านแบบว่าต้องไปหาโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยเราจะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งคือเราสามารถจะมีข้อมูลสรุปให้กับที่บ้านได้ครับผม
เหมือนให้อ๋อ อ๋อ อ๋อ
Health at Work Private Doctor for your company ไม่ว่าจะอยู่ที่ออฟฟิศหรือที่บ้าน ก็สามารถปรึกษาทีมแพทย์ทางไลน์ได้ทุกที่ ไม่จำกัดจำนวนครั้ง
อย่าลืมทานยาที่คุณหมอให้นะคะ แต่ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นก็มาปรึกษาที่ Health at Work ได้ตลอดเวลาเลยนะ หายไวๆนะคะ
สนับสนุนโดย
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
สำหรับ Health at Home อะค่ะ จริงๆแล้วก็มีเรียกว่ามีหลากหลายอาชีพในร่ม
ครับผม
Health at Home นอกจากในเรื่องของคุณหมอแล้วนะคะ
อือฮึ
ก็ยังมีเหมือนอาชีพของผู้ดูแล
ใช่ครับผม
ที่นี่เรียกว่าอะไรนะคะ
ที่นี่เราเรียกว่า Care Pro ครับ จริงๆแล้วอาชีพผู้ดูแลเนี่ยถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษเต็มๆก็เรียกว่า
ค่ะ
caregiver เนาะหรือ caretaker ก็ได้แล้วแต่ใช้คำไหนแต่ว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ใช้2คำนี้
ค่ะ
แต่ว่า Health at Home เราก็อยากจะทำให้มันพิเศษหน่อยอยากจะให้เป็นอาชีพที่เขาแบบจับต้องได้แล้วก็เลยเรียกผู้ดูแลของเราเนี่ยว่า
ค่ะ
Care Pro หรือว่า Care Professional อย่างเงี้ยนะครับ
อา ค่ะ ถ้าเกิดใครดูอยู่
อืม
เราก็มีประสบการณ์เนี่ยเขาจะต้องผ่านการเป็นพยาบาลหรือเปล่า หรือว่าจะต้องผ่านหลักสูตรอะไร
อืม ครับก็จริงๆแล้วอาชีพผู้ดูแลเนี่ยก็ถือว่าสำหรับเมืองไทยก็ถือว่าเป็นอาชีพใหม่คือเรียกว่ายังเป็นวิชาชีพที่ยังไม่ได้มีมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับแต่แน่นอนปัจจุบันนี้ทางกระทรวงก็มีหลักสูตรออกมานะครับที่จะรับรองอาชีพนี้เนาะซึ่งจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเป็นรูปธรรมแน่นอนให้เราได้เห็นในอีกไม่นานนี้นะครับแต่เป็นอาชีพที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับแล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนที่สนใจเนี่ยให้มาทำกันผมมักจะพูดกับเวลาสัมภาษณ์หรือเวลาที่เรามองอาชีพนี้ผมคิดว่าเป็นอาชีพที่ไม่ตกงาน
อืม
นะไม่ใช่ไม่ตกงานเพราะว่าจริงๆถ้าเรามองครับคุณจอยถ้ามองอยู่ทุกคนจะกังวลกับเรื่องการเข้ามาของหุ่นยนต์ของ AI เกี่ยวกับต่างๆที่บอกว่าอนาคตคนจะไม่มีงานทำ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าอาชีพผู้ดูแลนะครับเนื่องจากว่าเป็นงานที่เรียกว่างานที่เป็น high touch มากๆเป็นงานที่ใกล้ชิดกับคนป่วยหรือว่าผู้สูงอายุนะครับแล้วก็เป็นเรื่องนอกจากเรื่องการที่แบบดูแลในเชิงของด้าน
ค่ะ ค่ะ
ร่างกาย physical แล้วเนี่ยมันมีเรื่องของ spiritual ด้วยเรื่องของจิตใจที่คนต้องแบบใช้จิตใจในการดูแล
อื
นักอนาคตศาสตร์ต่างๆนะครับอย่างเช่นคนหนึ่งที่ผมชอบมากชื่อว่าไคฟูลีก็เขียนหนังสือเรื่อง
อือฮึ
Super AI ก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับพูดถึงเรื่อง AI ภาพใหญ่เขาก็มีบทหนึ่งเลยว่าอาชีพที่จะตกงานมีอะไรบ้างแล้วอาชีพ
ค่ะ เหรอคะ
caregiver เนี่ยนะครับถูกจัดเป็น
เป็นอาชีพหนึ่งที่ไม่ตกงานแน่
อาชีพที่แข็งแกร่งมากว่าจะไม่ตกงานในอนาคตนะครับและถ้าเราดูในเชิงของประชากรศาสตร์เช่นกันเราจะเห็นว่าผู้สูงอายุในจำนวนเพิ่มขึ้นนะไม่ใช่แค่ประเทศไทยแต่ทั้งโลกเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันหมดนะครับแล้วก็วัยแรงงานก็น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ามี
ๆค่ะ
demand ที่ต้องการเนี่ยเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นอาชีพนี้ยังขาดอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเนาะซึ่งอาจจะไม่ต้องใช้แบบวุฒิไม่ได้ต้องใช้วุฒิอะไรแต่ว่าอย่างน้อยต้องอ่านออกเขียนได้นี่ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่ต้องการจริงๆน่าจะเป็นเรื่องความ
ค่ะ
attitude ของการที่เราเป็นคนที่อยากจะดูแลคนอื่นนะเขาเรียกว่า caring attitude เนาะซึ่งเป็นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทาง Health at Home เวลาเราคัด พี่ๆผู้ดูแลก็จะดูอันนี้แหละ
แล้วเป็นคนคิดบวกด้วยไหมคะ
ต้องก็ดีครับแต่ผมว่าจริงๆสำคัญคือเขามีใจที่เขาอยากจะดูแลแหละนะซึ่งจริงๆแล้วนะฮะถ้าจะทำอาชีพนี้ก็ถ้าขาดสิ่งนี้ทำไม่ได้หรอกเพราะมันจะไม่มีความสุขแต่ถ้าคนที่เขาแบบเขารักในการดูแลเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรามองหาแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งครับผม
ค่ะ อยากดูแล ใช่ใช่ อืมค่ะซึ่งที่นี่ก็ยังรับสมัครอยู่ไหมคะ
ใช่ครับที่นี่เราขาดเรายังต้องการเลยครับต้องเรียกว่าต้องการก็ถ้าเกิดใครดูรายการนี้วันนี้แล้วแบบ
อ่า
เราชอบในการดูแลผู้สูงอายุเราก็ดูจากที่คุณหมอพูดแล้วเราสนใจก็มาได้เลยเนาะ
เออตรงนะ ค่ะ
ถ้ายังไม่เคยมีความรู้ก็เรามีหลักสูตรอบรมให้ก็มาติดต่อที่
ค่ะ
Health at Home ได้เลยนะครับผม
ค่ะ ซึ่งในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุบางคนก็กลัวเหมือนกลัวเกรงเกรงเหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะเราจะดูแลได้ถูกต้องผิดไหมนู่นนี่ซึ่งที่นี่ก็จะมีการอบรมให้
อืม อืม ใช่ครับผม
เพื่อที่จะให้ออกไปอย่างมีคุณภาพมากที่สุด
ใช่ครับ
ซึ่งในการคัดเลือกต่างๆในการที่ ผู้สูงอายุเป็นแนวนี้กับคนดูแลแนวนี้ทางนี้จะมีการแมทชิ่งให้แบบตรงกันไหมคะหรือว่า
ใช่ครับ แล้วทางเราก็จะมีระบบเขาเรียกว่า matching algorithm เนาะก็จะมีเขาเรียกว่ามีความต้องการนะอาจจะเป็นตัวโรคด้วยเป็นโรคอะไร
ค่ะ
มีทักษะอะไรที่ต้องการบ้างนะแล้วก็จริงๆมีรายละเอียดเล็กๆนะครับ เช่นบ้านอยู่โซนไหนใช่ไหมครับที่บ้านเลี้ยงสัตว์หรือเปล่าพวกนี้มันก็มีรายละเอียดเล็กๆๆๆพวกนี้ครับที่เก็บมาเราก็จะมีข้อมูลของฝั่งผู้ดูแลเหมือนกันว่าผู้ดูแลเขาถนัดเคสแบบไหนอะไรที่เขาทำได้ดีเขาเป็นคนแบบ personality แบบไหนครับแล้วก็มันก็จะในระบบก็จะ matching กันให้มันเกิดเคสที่มันใกล้เคียงเหมาะสมที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ครับผม
อืมค่ะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะอยากจะแบบถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะก็สามารถที่จะมาที่นี่ได้เลย
ได้เลย Health at Home แล้วก็หรือว่า search ว่า Care Pro ก็ได้นะครับหรือเข้ามาทางเว็บไซต์เรา Health at Home เนี่ยก็จะมีช่องที่เป็นสมัครงานก็มาร่วมทีมกับเราได้
ค่ะ ค่ะแอบถามเรื่องรายได้ค่ะรายได้ของผู้ดูแลค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
รายได้ผู้แทนที่ถือว่าเป็นอาชีพที่ได้รายผลตอบแทนที่ดีนะครับเนาะแล้วก็เนื่องจากเป็นงานบริการด้วยนะครับแล้วก็มีความต้องการด้วยนะรายได้ก็มีตั้งแต่แบบหมื่นปลายๆเลยฮะจนไปถึง 3-4 หมื่นก็มี
โอ้เหรอคะ
นะก็คือเป็นรายได้ที่ดีเลยแล้วก็เราเห็นผู้ดูแลหลายคนนี่เก็บรายได้นี่จะใกล้ล้านแล้ว
เหรอคะ
นะบางคนเราก็จะเห็นว่าเวลาพี่ๆเขาส่งลูกเรียนจบผ่อนบ้านหมดอะไรเงี้ยเขาจะส่งมาขอบคุณบริษัทก็เป็นแรงใจของเรานะแต่ก็เป็นอาชีพที่รายได้ผลตอบแทนโอเคเลยครับผม
ค่ะ นอกเหนือจากทักษะการดูแลสภาพร่างกายที่ต้องพิถีพิถันแล้ว สภาพจิตใจของผู้สูงอายุก็ถือเป็นสิ่งหนึ่งที่ละเลยไม่ได้เลยล่ะค่ะ การมีใจรักในการดูแลถือเป็นหัวใจสำคัญของแคโปที่ Health at Home ตระหนักเสมอมา ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากร ควบคู่ไปกับเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าคนที่คุณรักจะได้รับการดูแลที่มีมาตรฐานนั่นเองค่ะ
สนับสนุนโดย
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
ในการต่อยอดทางธุรกิจล่ะคะสำหรับของทางคุณหมอเองค่ะ
ก็อย่างแรกเราคงจะอยากต่อยอดเรื่องการพัฒนาการสร้างอบรมผู้ดูแลเนาะก็คงจะมีการเปิดโรงเรียนนะแล้วก็ขยายเนาะนอกจากที่ในกรุงเทพเราก็อยากจะขยายไปตัวศูนย์เนี่ยศูนย์รับสมัครต่างๆไปที่ต่างจังหวัดด้วยเพราะเราเห็นว่าจริงๆแล้วพี่ๆผู้ดูแลหลายๆคนก็มาจากต่างจังหวัดเนาะก็จะได้แบบไม่ต้องเดินทางเข้ามาในกรุงเทพนะก็ขยายเพื่อจะเพิ่มฐานผู้ดูแลแล้วก็เพิ่มฐาน
อืม ค่ะ เหมือนทำเป็นโรงเรียนต่างจังหวัดเพื่ออบรม
ใช่ให้เราเพื่ออบรมได้มากขึ้นใช่ครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวศูนย์
ด้านนี้โดยเฉพาะอืมค่ะ
Care Center ก็จะมีการขยายสาขามากขึ้นจากตอนนี้มีที่1ศูนย์แล้วก็ขยายเพิ่มขึ้นนะในกรุงเทพปริมณฑลก่อนแล้วก็ค่อยไปในต่างจังหวัด
ค่ะ ในเรื่องของการทำธุรกิจในด้านนี้ค่ะถือว่าคุณหมอคิดว่า จากที่แบบได้ออกมาทำธุรกิจเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าตัวเองเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จในด้านนี้ไหมคะ
คิดว่าประสบความสำเร็จคงจะมีหลายระดับเนาะแต่ว่าเรารู้สึกประสบความสำเร็จใน
เพราะถือว่าค่ะ
หลายๆเรื่องนะครับหลายๆมิติเช่นอาชีพอย่างแรกคือเราสามารถจะสร้างงานให้พี่ๆผู้ดูแลได้นี่เป็นสิ่งที่ทีมงานภูมิใจมากนะครับว่าจากพี่ๆหลายๆคนที่เขาตกงานเขามีลูกอยู่เขาเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรเงี้ยแล้วพอเขามาได้งานที่โอ้ได้รายได้ที่มั่นคงแบบส่งลูกเรียนจบผ่อนบ้านปิดหนี้อย่างเงี้ยอันนี้เรารู้สึกว่าเราสำเร็จเนาะอันที่สองก็ดูแลคนไข้ที่บ้านเนาะเพราะผู้สูงอายุเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่เราดูแลเนี่ยหลายๆครั้งก็เป็นอายุเยอะแล้วเป็นช่วงเวลาท้ายๆของชีวิตแล้วเนาะการที่เราสามารถจะดูแลเขาได้ดีเนี่ยและทำให้ครอบครัวเขาทุกคนมีเขาเรียกว่ามีสันติสุขในจิตใจคือมี peace of mind เพราะว่าการที่ทุกคนจะต้องการผู้ดูแลมันหมายถึงว่าโอ้บ้านเขามีอาการเจ็บปวดที่มันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนคุณพ่อคุณแม่ที่เดิมที่แข็งแรงช่วยเหลือตัวเองได้มันมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเนี่ยแล้วการที่เราเข้าไปช่วยให้เขารู้สึกความวุ่นวายต่างๆเนี่ยมันสงบลงโอเคมี Health at Home ช่วยดูเรื่องนี้ให้ นะแล้วเขามีช่วงเวลาที่มันรู้สึกเป็นช่วงเวลาที่ดีอ่ะนั่นก็เป็นความสำเร็จที่เรารู้สึกว่าเราได้นะครับแต่ในแง่ธุรกิจก็คิดว่าอาจจะยังไม่ได้ถึงระดับ success แบบมากๆนะแต่ผมว่าเราก็รู้สึกภูมิใจว่า
5 ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าโอเคมากเลยนะคะ
ครับ ถือว่าโอเคก็ถือว่าในมุมมองเราว่าไอ้จากที่เราเป็นคุณหมอแล้วเราแบบอยากทำบริการแบบนี้ออกมาทำด้วยตัวเอง
ค่ะ อืม
เนาะแล้วมันก็สามารถจะเป็นบริษัทเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมามีทีมงานมีน้องๆหลายๆคนที่อยากมาทำงานด้วยเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราสำเร็จแล้วล่ะแต่แน่นอนเราก็อยากจะทำให้
ค่ะ
Impact หรือว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันไปได้มากกว่านี้นะก็เป็นความท้าทายอันต่อๆไป
ถ้าคนที่ตอนนี้ทุกคนอาจจะกำลังดูอยู่แล้วก็เป็นความรู้สึกว่าเออจริงๆก็อยากจะได้ดูผู้ดูแลนะ
อือฮึ
อยากให้คุณหมอสร้างความเชื่อมั่นหน่อยว่าเอ้ยสำหรับที่นี่แล้วเนี่ยคนที่คัดสรรเนี่ยที่คุณหมอคัดสรรหรือว่ามีการอบรมที่ดีแล้วมีคุณภาพแน่นอน
อืม ครับก็อย่างแรกคงเริ่มจากตัวผมเองแหละว่าเราเองก็เริ่มต้นด้วยการเป็นคุณหมอที่ดูแลด้านอายุรกรรมแล้วก็ดูแลด้านผู้สูงอายุเนาะคือเราก็เริ่มต้นด้วยหลักการทางการแพทย์เลยว่าจริงๆแล้วการดูแลที่ถูกต้องตามหลักการเป็นอย่างไรนะเพราะงั้นเริ่มต้นด้วยคุณหมอแล้วเราก็พยายามให้ทุกอย่างมันมี standard เนาะไม่ต่างจากการดูแลในโรงพยาบาลนะครับแล้วทีมงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นพยาบาลหรือทีมงานเนี่ยเราก็มีมาตรฐานมี playbook อย่างดีเนาะรวมถึงการที่เราทำมา 4-5 ปีเนี้ยเราก็ค่อนข้างภูมิใจนะว่าอย่างน้อยๆบริการก็อยู่ในระดับที่เราโอเคเลยครับผม
เรียกว่ามีการเรียนรู้ตลอดเวลาเลยไม่ได้มีการหยุดนิ่งเลยนะคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
เรียกว่าตลอดระยะเวลา5ปีที่ผ่านมาค่ะคุณหมออาจจะต้องมีเจอหลากหลายเคสค่ะมีคงจะประทับใจหลากหลายเคสแต่มีเคสไหนที่รู้สึกว่าอุ๊ยฉันรู้สึกดีจังเลยที่แบบได้ช่วยอย่างเงี้ยค่ะ
แน่นอนก็จะมีเคสหลักๆเคสที่หายดีเนาะซึ่งก็มีมากมายคนไข้ที่เป็นแบบเข้า ICU แล้วโหตอนแรกหนักติดเตียงใส่ท่อเจาะคออะไรเงี้ยมีใส่สายอะไรเงี้ยแล้วก็การดูแลที่ดีให้ได้มาตรฐานให้เขาไม่มีภาวะแทรกซ้อนซ้ำแล้วก็ค่อยๆกายภาพให้ดีขึ้นจนเขาเดินได้
อา อ๋อ
อันเนี้ยโหเราทุกคนในทีมก็จะ happy อยู่แล้วนี่คือเคสที่เราดูแลจนเขาดีก็มีอยู่เยอะแยะเลยนะฮะซึ่งอันนี้เป็นเคสที่ทุกครั้งที่เห็นแล้วก็มีความสุขเนาะหรือบางเคสที่เป็นเราเข้าใจว่าเคสมันหนักเนาะเป็นระยะสุดท้ายเคสที่เราเห็นก็จะมีบางคนที่ผู้สูงอายุเองก็บอกว่าไม่อยากอยู่โรงพยาบาลแต่เขารู้แล้วระยะสุดท้ายแล้วเขา
อ๋อค่ะ มันก็ ค่ะภูมิใจค่ะ อืม
อยากจะอยู่บ้านขอระยะสุดท้ายอยู่ที่บ้านแล้วก็ขอแบบอยู่กับคนที่เรารักนะอะไรเงี้ยซึ่งบางทีในระยะท้ายเนี่ยมันก็มีการดูแลหลายๆอย่างแบบโหมีเสมหะเยอะมีอาการปวดมีอะไรเงี้ย
ครอบครัวอืมค่ะ อืม
การที่ผู้ดูแลเราสามารถจะช่วยดูแลได้เนาะและให้เขามีระยะสุดท้ายที่บ้าน เราก็ประทับใจว่าอย่างน้อยที่บ้านเขาก็จะบอกขอบคุณนะที่แบบมี Health at Home ช่วยดูแลเขาก็ได้ใช้เวลาในช่วงสุดท้ายในแทนที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ใน ICU เขามาอยู่ที่บ้านนะแล้วพ่อเขาก็รู้สึกมีความสุขในการที่อยู่ที่นี่
มันมีความสุขมากที่สุดในช่วงที่ได้กลับมาที่บ้านนะคะ
ใช่ เราก็รู้สึกว่าเราก็ภูมิใจในการที่เราได้อยู่ใน moment ที่สำคัญสำหรับครอบครัวเขาอะไรเงี้ยครับ
ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุนับว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีความน่าสนใจค่ะและยังมีโอกาสเติบโตได้อีกมากในระยะยาวและด้วยประสบการณ์ทางด้านอายุรกรรมบวกกับการไม่หยุดที่จะพัฒนาทางเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่องของ Health at Home จึงก่อให้เกิดนวัตกรรมในการดูแลผู้สูงอายุที่ตอบโจทย์ยุคสมัยในปัจจุบันได้อย่างดีนั่นเองค่ะ จะเป็นกำลังใจให้กับทุกความฝันนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มผู้เลี้ยงชันโรงเพื่อการอนุรักษ์และส่งเสริมอาชีพแบบวิธีเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดนราธิวาสครับ ซึ่งวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้นะครับพัฒนาผลิตภัณฑ์ร่วมกับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งน้องๆนักศึกษาได้ผ่านการอบรมความรู้ที่จัดตั้งขึ้นโดยธนาคารออมสินภายใต้โครงการเสริมสร้าง และพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีชื่อว่าออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น ซึ่งตอนนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งชนโรงบูโดยี่งอ ที่เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์จากโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ
คือที่มาที่ไปในการเลี้ยงชันโรงของผมนั้น คือมีช่วงหนึ่งคือเกิดวิกฤตการลักลอบตัดไม้ ตัดต้นไม้เพื่อเอาสายพันธุ์ชันโรงไปขายต่างพื้นที่
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าจะทำยังไงให้ทรัพยากรที่มันมีอยู่ในพื้นที่ เราจะอนุรักษ์ไว้
ครับ และถ้าหากคุณผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้ฮะสนใจอยากอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งชนโรงบูโดยี่งอนี้ สามารถติดต่อได้ที่ไหนยังไงครับ
ก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ที่ชื่อชันโรงบูโดยี่งอได้
ครับ
แล้วก็ในเพจที่ชื่อน้ำผึ้งชันโรงตราชันโรงบูโดยี่งอได้ครับ คือหลังจากได้รับเข้าร่วมโครงการของออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะครับ การออกแบบสลากผลิตภัณฑ์มีความโดดเด่น มีความเป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ครับ
ครับ
ขั้นตอนรายละเอียดในการทำบัญชีมันจะซับซ้อนยากขึ้น
ครับ
ความยากขึ้นเนี่ยจะเป็นลักษณะคือ เราจะทราบถึงจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของเรานะครับ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณทางธนาคารออมสินมาก
ครับ
ที่ได้มอบโครงการดีๆให้กับผมครับ
และถ้าชุมชนไหนนะครับสนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นกับธนาคารออมสินก็สามารถติดต่อมาได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ขอขอบคุณ
กลุ่มปตทเคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ตัวจริงทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Road
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
บริษัทฮาตาริอิเล็กทริกจำกัด